องค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งได้รับการยกฐานะจากสภาตำบลด่านมะขามเตี้ย เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย เมื่อวันที่ 19 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2539 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 บ้านท่าแย้ ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เป็นหนึ่งใน 4 องค์การส่วนตำบลของอำเภอด่านมะขามเตี้ย ตั้งห่างจากที่ว่าการอำเภอด่านมะขามเตี้ย 5 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดกาญจนบุรี 35 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณ 156 ตารางกิโลเมตร มีเขตการปกครองที่อยู่ในความรับผิดชอบจำนวน 11 หมู่บ้าน ตำบลด่านมะขามเตี้ย มีจำนวนประชากร 8,013 คน จำนวนครัวเรือน 2,593 ครัวเรือน ลักษณะภูมิประเทศ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบ เชิงเขา และราบลุ่ม บริเวณลำห้วย มีลักษณะดินปนทราย และเป็นลูกรังบ้างในบางแห่ง โดยมีพืชที่เหมาะสมในการเพาะปลูก ได้แก่ ปลูกพืชไร่ การเลี้ยงสัตว์ การปลูกไม้ยืนต้น และผลไม้ต่างๆ และเหมาะกับการทำนาในช่วงฤดูฝน วิสัยทัศน์องค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย การเกษตรปลอดสารพิษ คุณภาพชีวิตมีสุข สาธารณูปโภคครบถ้วน นำไปสู่การมีส่วนร่วมของชุมชนเข้มแข็ง ด้วยหลักปรัชญาพอเพียง องค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย มีนายรับพลรัตนวงศ์ชโย เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย ฝ่ายสภา มีนายสุวรรณสิทธิสร เป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย นางสาวลิสาแก้วเพชร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นายณัฐวุฒิอารีชน รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองช่าง และหัวหน้าส่วนราชการ ทั้ง 3 ส่วนราชการ พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย รวมบุคลากรทั้งหมด 40 คน องค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย บริหารงานภายใต้ 3 ส่วนราชการ ประกอบด้วย สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง ซึ่งดำเนินงาน 7 ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคม โดยดำเนินการก่อสร้าง ปรับปรุงซ่อมแซมถนน ปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้ดูดีมีระเบียบ สวยงาม พัฒนาเส้นทางคมนาคม เชื่อมโยงให้เป็นระบบ ให้ได้มาตรฐาน การติดตั้งและซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน การติดตั้งและซ่อมแซมน้ำประปาให้ได้มาตรฐานและครอบคลุม ยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ ส่งเสริมศักยภาพและขีดความสามารถในการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและแปรรูปสินค้า พัฒนาการเสริมสร้างและเพิ่มทักษะอาชีพ ครัวเรือนและกลุ่มอาชีพ โดยการจัดฝึกอบรมอาชีพให้กับกลุ่มสตรีในชุมชน และการไปดูงานนอกสถานที่ เพื่อให้ประชาชนได้นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม การพัฒนาส่งเสริมศาสนาวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่น การจัดพิธีทางศาสนา รัฐพิธี วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันผู้สูงอายุ กิจกรรมวันประเพณีสงกรานต์ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดสวัสดิการสังคม การสังคมสงเคราะห์ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ สตรี เด็ก เยาวชน ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และได้จัดตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในกิจกรรมช่วยเหลือสังคม ส่งเสริมและสนับสนุนด้านสาธารณสุขให้แก่ประชาชนทุกช่วงวัย และผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ส่งเสริมพฤติกรรมสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค และการดูแลสุขภาพตนเองของประชาชน ผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ ของกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย ยกระดับคุณภาพการศึกษาของเด็กเยาวชนและประชาชน ส่งเสริมด้านกีฬา จัดให้มีการแข่งขันกีฬาภายในตำบลด่านมะขามเตี้ย ภายใต้โครงการกีฬาต้านยาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การรักษาดูแลทรัพยากรป่าไม้ การปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และมีป่าไม้เพิ่มมากขึ้น การจัดอบรมอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช การรณรงค์ให้ความรู้ในการคัดแยกขยะ การขจัดขยะมูลฝอย การจัดการขยะอันตราย การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน และได้จัดตั้งธนาคารขยะ โดยมีการจัดกิจกรรมซื้อขายขยะรีไซเคิลในพื้นที่ตำบลด่านมะขามเตี้ยทุกๆสิ้นเดือน ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง เพื่อส่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคให้ประชาชนผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ตำบลด่านมะขามเตี้ย เสริมสร้างระบบการช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ได้ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ยุทธศาสตร์ที่ 6 ด้านการพัฒนาเมืองและการบริหาร เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน การฝึกอบรมและพัฒนาศักยภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้บริหาร สมาชิกสภาอบต พนักงาน และลูกจ้าง เพื่อเป็นการพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน รวมถึงความรู้ในด้านต่างๆ ของบุคลากร ยุทธศาสตร์ที่ 7 ด้านอื่น ๆ การป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสำคัญ จัดทำโครงการ 1 อปท 1 สวนสมุนไพร เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย ได้เข้าร่วมการประกวดร้องเพลงสดุดีจอมราชา รางวัลแห่งความภาคภูมิใจขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย รางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี 2555 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นประจำปีงบประมาณ 2565 ด้านการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ รางวัลองค์กรคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับส่งเสริมคุณธรรม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย ได้รับรางวัลการแข่งขันจักรยานขาไถ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2567 ด้านการพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ รางวัลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ IPA ประจำปีงบประมาณ 2567 องค์การบริหารส่วนตำบลด่านมะขามเตี้ย มีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกช่วงวัย รวมทั้งพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในทุกๆด้านที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ความสอดคล้องของนโยบายรัฐบาลกับยุทธศาสตร์การพัฒนาในทุกๆระดับ สนองต่อความต้องการของประชาชน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ตำบลด่านมะขามเตี้ยต่อไป